สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะ ประจำวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยนะคะ หรือว่าหวยรายวันนะคะนะจะไปเข้าหวยอะไรอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะนะจะมาดูกันว่าเป็นเลขอะไรนะคะ มาดูกันนะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 17 นะคะ 0 1 0 0 1 0 นะคะทุกคน 010 นะคะ 010 นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ